ผัก จุกๆไปเลย ผักกินกับข้าวปุ้นสวัสดีค่ะ ทำอะไรคะแม่น้องแซมหั่นผักสิกินข้าวปุ้นเด้อค่ะน้ำยาปลาเนาะค่ะต้มอยู่ข้างหลังนี่แหละจ้ะ หั่นผักเตรียมผักก่อนเนาะค่ะเนาะ เตรียมผักก่อนเนาะค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะขอบคุณที่แวะมาค่ะ ใจบวกบวกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแต่บ่เห็นหงอ่านดอกจ้ะต้องซื้อหน่อย ให้หนึ่งไป จ้ามากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ ข้าวปุ้นฮาโลจ้า พักแม่น้องแซมคุณ เตรียมผักไว้ก่อนเนาะค่ะ ผักหลายๆกินข้าวปุ้นจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่เย็บผ้าหรอก <laughs> มื้อนี้แม่น้องแซมหยุดนะคะเด้อวันอาทิตย์มื้อนี้แม่น้องแซมหยุดเนาะค่ะเนาะพักผ่อนมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ ทำงานมา จันทร์ถึงเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ พักผ่อนวันหนึ่งเอาแรงก่อนเนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์ก็สิหา แนวกินแซ่บๆมาเฮ็ดกินกันเนาะจ้ะ เฮ็ดกินแล้วก็ มื้ออื่นก็ทำงานจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาผักให้เบิ่งเนาะค่ะข้าวปุ้นห้าโลพุ่นจ้า ไปซื้อตลาดบางแคมื้อเช้านี่ อันนี้กะหล่ำกับถั่ว กับสะระแหน่ถุงผัก ผักพูนจานนึงค่ะเนาะ นี่จ้ะผัก นี่ก็ถั่วงอกด้วยจ้ะ ข้าวปุ้นห้าโลจ้ะ ผักหลายๆเลยเนาะค่ะเนาะกินหลายคนอยู่ค่ะ ห้าหกคนนี่แหละจ้ะครอบครัวใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ ครอบครัวใหญ่อยู่เนาะค่ะ ครอบครัวใหญ่จุกๆไปเลยทุกคนจ้ะ กินอิ่มดีเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเองเนาะจ้ะ ซื้อเพิ่นก็ได้กินบ่หลาย คือซื้อ มาหลายแท้ แม่น้องแซมหาคนเด้อค่ะเด้อ ห้าหกหกจ้ะหก ครอบครัวแม่น้องแซมหกคนจ้ะ นี่ก็สิได้ซื้อข้าวปุ้นมาอีก <laughs> ข้าวปุ้นห้าโลจ้ะ ปุ้นผักจ้ะ กินหลายคนจ้ะ นี่กินแม่น้องแซมผู้เดียวก็เบิดเป็นโลแล้วเนาะค่ะเนาะ กินหลายเด้อค่ะ จังมาซื้อกินกับบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นคนกินหลายแน่เนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ผักเด้อค่ะเด้อ ผักแม่น้องแซมเตรียมไว้ กินคักกินแน่เนาะจ้ะเนาะ กินห้าโลหกโลว่าซั่น อ้าว ทีนี้จะมาตำเครื่องเด้อค่ะ ตำน้ำยาก่อนเนาะค่ะเนาะ ตักเครื่องมาตำก่อน บ่มีหยังเนาะค่ะ เครื่องก็มีแต่ปลาทู ต้มน้ำน้ำปลาร้าใส่ปลาทูค่ะ กับใส่ลูกชิ้นนั่นจ้ะเนาะ ปกติก็จะใส่ขาไก่นำ มื้อนี้ขาไก่บ่มี อืม นัวนัวจ้ะ อืม น้ำข้าวปุ้น ใส่ปลาร้านัวนัว อืม ซิมแล้วนัวแล้ว ทำการปรุงกันเลยเนาะค่ะ บัดนี้มาตำเครื่อง ตักออกปลาออกมาก่อนเด้อค่ะเด้อ ตักปลามาตำก่อนเด้อค่ะ ตำเครื่องก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าซื้อกับบ่อิ่มดอกจ้า ชุดละสามสิบสี่สิบห้าสิบก็ได้ ได้บ่หลายเนาะค่ะเนาะ น้อยนึง ถ้าผู้กินบ่หลายก็อิ่มอยู่เนาะค่ะ แต่ครอบครัวแม่น้องแช่มไม่อิ่ม เบิ่งปุ่นจ้ะ เครื่อง แม่น้องแช่มก็สิมาตำพริก ตำพริกตะไคร้เนาะค่ะ แต่ว่าแก๊สก็จะเบาลงจักน้อยเนาะค่ะเนาะ เอาเครื่องใส่เลยเนาะค่ะเนาะ มาตำ ขอบคุณที่แวะมารับชมเด้อค่ะ